ไม่มีใครอยากแก่หรอกครับ ใครๆก็อยากเป็นเด็กตลอดไปจริงไหมฮะ ตอนเด็กๆเราพยายามทำทุกอย่างให้โตเหมือนผู้ใหญ่เขาทำกัน ทั้งกินกาแฟทั้งกินขนมรูบุหรี่ แต่โตขึ้นเรากลับพยายามทำตัวให้เป็นเด็กอีกครั้ง ตั้งแต่เด็กๆผมชอบอ่านการ์ตูนมาก ทั้งสแลมดังทั้งดราก้อนบอล แต่ตอนนี้ผมได้อ่านเว็บตูนของเกาหลีนะครับ ชื่อว่าเคล็ดไม่ลับสวยใสสไตล์เกาหลี ในตอนหนึ่งของการ์ตูนเนี่ยได้พูดถึงเรื่องหนึ่งไว้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าในวันที่อากาศร้อน ใครๆก็อยากใส่เสื้อที่มันเย็นสบาย โชว์เอว โชว์หลัง หุ่นไม่ดีเนี่ยก็ยังเฉยๆนะ แต่ถ้าผิวไม่เนียน โดยเฉพาะที่หน้าอกและหลัง คนอื่นก็จะมองดูสกปรก เราก็จะขาดความมั่นใจมากๆเลยนะครับ สิวที่หลังเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศ เจอกันเยอะมาก โดยเฉพาะสาวๆไทย คนที่เป็นสิวที่หลังชอบไปซื้อยาทาสิวหรือสเปรย์พ่นสิว แรกๆก็ดีนะครับ แต่สักพักหนึ่งก็ขึ้นมาใหม่ เป็นเป็นหายหาย จริงๆแล้วนะครับ สิวก็เป็นโรคสากลที่เจอกันได้ทุกคน เกิดจากการอักเสบของต่อมไขมัน ก็เลยเป็นสิวขึ้นมา เจอได้ทั้งที่หน้าหลังและก็อก ถ้าไม่อยากเป็นสิวนอกจากกินยาทายาก็ต้องรู้จักดูแลตัวเอง รักษาความสะอาดของร่างกาย โดยเฉพาะคนที่มีเหงื่อเยอะๆ หรือคนที่อ้วนก็จะเป็นสิวได้ง่าย เคล็ดลับนะครับ ถ้าเราออกกำลังกายแล้วมีเหงื่อออกเยอะ ให้รีบไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายทันทีนะครับ อย่าอยู่ในที่อากาศร้อน สิวก็จะขึ้นน้อยลง ที่สำคัญต้องรักษาสิวให้ถูกวิธีกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ห้ามกดสิวหรือบีบสิวเอง เพราะจะทำให้สิวอักเสบ เป็นหนอง ทิ้งรอยแดง รอยดำ หรือรอยแผลหลุมสิวได้นะครับ ถ้าคุณเป็นสิว อย่าอายที่จะรักษา รีบไปหาหมอผิวหนัง เพื่อการดูแลที่ถูกวิธีนะครับ ผิวเนียนใสไร้สิวเหมือนผิวเด็กใครๆก็มีได้ ตอนนี้เกินหนึ่งนาทีแล้วนะครับ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย